สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
รีบ
ครับ
มันจะไปไปไปนั่งกับผู้บ่าวคนนะ
ว่า
อยากแบบเวลาเขางัดตกอ่ะ ว่ามันเดินทางเลยเมื่อเขาเมื่อคุณอ่ะไอ้ยา
<laughs> มันเดินเรียงดังป่ะ
เดินทาง
ว่า
เอ้ยกินอะไรอ่ะ
เออแซมลิงครับ
เอ้ย
เอามาดูเสี่ยหมูงัดตอครับ โอ้ขับแมคโครฝีมือเหมือนกันครับนี่เสี่ยหมูนี่ ไม่ธรรมดาด้วยนี่ ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย แข็งข้างครับ ตอใหญ่ครับตอใหญ่ นี่มวยซุ่มครับเสี่ยหมูนี่ ขับแมคโครเป็นเหมือนกันนะครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ขึ้นปะ อุ๊บอุ๊บวู้ ขึ้นก่อนเสียขึ้นก่อน โอ้ตอนนี้ใหญ่มากครับ เอองัดเอา ฮึบ ไม่ขึ้นครับ อ่า เรียบร้อยครับหนึ่งต่อ ฮึบ นี่ครับถ้าเป็นตอเล็กๆนี่สบายครับ แต่ถ้าเป็นตอใหญ่ก็จะตึงหน่อย โอ้เสียง เสียงไฮดรอลิกร้อง ตัวนี้อาร์มหุบเข้าจะช้าหน่อยครับ ก็เลยจะขุดยากหน่อย <laughs> เพราะว่าอาร์มหุบเข้าไม่ค่อยมีกำลังครับ มันช้า นี่ครับฝีมือไม่ธรรมดาครับเสี่ยหมู ระบบทุกอย่างดีหมดนะครับเอ่อ อาร์มหุบช้านะครับเสียอย่างเดียวอาร์มหุบช้า นอกนั้นก็เร็วหมดครับ ต้องตั้งอาร์มใหม่ครับอาร์มหุบช้ามากเลย พอหุบช้าก็ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ ทำงานก็ยาก ต้องไปเซตระบบนะครับนี่ตั้ง pressure ใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ